ไปเรื่องสี่ล้อแดงหน่อยที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่เขาบอกว่าเนี่ยรถสี่ล้อแดงไปต่อยฝรั่งฮะนี่นะครับเขาบอกชาวบ้านเชียงใหม่ตอนนี้เอือมระอาคือก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีทางสี่ล้อแดงเขาบอกว่าเนี่ยหลังๆคนไม่ค่อยนั่ง
เอื้อมละอาใคร
เอือมระอาเอ่อคนที่หมายถึงว่าสี่ล้อแดงนะ
คนขับสี่ล้อแดง
แต่ไม่ได้เหมารวมนะเอาเป็นบางคนแล้วกันเพราะว่าก่อนหน้านี้เขาบอกว่าเนี่ยมีกลุ่มสี่ล้อแดงก็บอกว่าเนี่ยคนไม่ค่อยนั่ง
อืม อืม
ส่วนใหญ่จะเรียกผ่านแอปพลิเคชันกันเพราะราคามันถูกกว่าใ
ครับครับ
ค่ะ
ช่ไหมฮะบางทีนั่งเจอเหมาเจออะไรอย่างเงี้ยและล่าสุดมาอีกแล้ว อันนี้คลิปต่อยฝรั่งนะฮะ คนขับรถรับจ้างสี่ล้อแดงจอดรถกลางถนนทั้งที่มีผู้โดยสารนั่งอยู่ด้านหลังรถและลงจากรถพุ่งไปทำร้ายชาวต่างชาติที่เดินขากระเพกข้ามทางม้าลายนะจังหวะนั้นมีทหารในเครื่องแบบสองนายที่เห็นเหตุการณ์เข้าไปห้ามปรามและดูเหมือนว่าโชเฟอร์สี่ล้อแดงคนนี้จะหัวร้อนไม่หยุดอาศัยจังหวะวิ่งพุ่งไปหาชาวต่างชาติเป็นครั้งที่สองทำให้ทหารเนี่ยต้องวิ่งเข้าไปล็อกตัวก่อนที่โชเฟอร์สี่ล้อแดงจะกลับไปขึ้นรถขับออกไปท่ามกลางความงุนงงของชายชาวต่างชาติที่ถูกเกือบถูกทำร้าย เหตุการณ์เกิดเมื่อวานนี้บนถนนแก้วนวรัตน์หน้าโรงเรียนดาราวิทยาลัยตัวเมืองเชียงใหม่นะครับ เนี่ยฮะแล้วคนที่เขาขับผ่านไปมาเนี่ยเขาต้องจอดรอให้เหตุการณ์สงบก่อนเนี่ยเสียเวลาไปต่อไม่ได้อีกนะครับคนที่อยู่บนรถสองแถวเองก็รอต้องรอคนขับให้หายหัวร้อนกลับขึ้นมาเนี่ยในรถถึงจะได้ไปต่อนะครับ
อืม
สาเหตุเขาบอกว่าเนี่ยคาดว่าน่าจะเป็นเพราะไม่หยุดให้ฝรั่งข้ามบนทางม้าลาย ฝรั่งเขาก็เลยด่า
อืม
พอฝรั่งด่าคนขับก็ไม่พอใจลงมาทำร้ายฝรั่งนะฮะ ฝรั่งคงงงนะเออก็ไอเดินอยู่บนทางม้าลายทำไมยูไม่หยุดให้ไอเนี่ย
ค่ะ อืมๆ
ครับ
ก็ บ้านนี้เมืองนี้ไม่เหมือนบ้านยูเนี่ย
เออ
เออ ทางม้าลายมันไม่ศักดิ์สิทธิ์นะฮะ
อืม
อ่ะ ล่าสุดเขาบอกว่าหัวหน้ากลุ่มวิชาการขนส่งสำนักงานขนส่งจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยคุณอุษาบัวจำนงทราบเรื่องแล้วนะฮะดูคลิปที่คนเอามือถือถ่ายคลิปเรียบร้อย หัวหน้าขนส่งบอกไม่เหมาะสมเดี๋ยวจะประสานกับสหกรณ์
อืม
นครลานนาเดินรถผู้ประกอบการสี่ล้อแดงเรียกตัวคนขับมาลงโทษเปรียบเทียบปรับ ในความผิดฐานแสดงกริยาวาจาไม่สุภาพ และนะฮะกำชับให้ผู้ประกอบการเนี่ยเข้มงวดในการให้บริการและความปลอดภัย นะฮะก็
สี่ล้อแดง
ประมาณนี้
นี่กำลังที่นำมาสู่คำว่าเอื้อมละอาใช่ไหม
ครับ ใช่ใช่
เออเอื้อมละอาคนขับรถสี่ล้อแดง
เกือบละ ก็เนี่ยคนไม่ได้ไปไงรอให้ต่อยกันเสร็จก่อน
<laughs> ครับ
เออ